ไปเฮ็ดงานเด้
สำบายดีพี่น้องสุขุสุขคน
นั่น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักหลายแอคคอเดียน Channel พ้อกันอีกพี่น้อง มื้อนี้มาแซ่บพี่น้อง มีเมนูเด็ด
ออมเย็น ออมเย็น
อ่อมเอียนพี่น้อง มาแซ่บนำกันพี่น้อง มายำยำยำพี่น้องยำ
บ้านหมูเนาะคือแซ่บไปเนาะ คิดว่าว่าเนาะ ลุงเวียง
อ่อมปลาไหลพี่น้อง แซ่บแซ่บนัวนัว
ขัวไข่เนี่ย
ฝีมือพ่อใหญ่สา บ้านทุ่งพี่น้อง
เดินสาพี่บ่อยากตัว
กับบ่ละ สองกะละมังพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลย มาเด้อมาแซ่บมายำน้ำกันพี่น้อง อันนี้แห้งแซ่บหลายเนี่ย
เออ
แก้วตาแดงเนี่ยพี่น้อง แซ่บกับหยังแก้วตาแดง นี่คู่แซ่บมันพี่น้อง นี่คือคู่แซ่บมัน
เอาวันนั้นไปอยู่
คู่แซ่บพี่น้องตุ้ยตุ้ย
ครับ
ตุ้ยตุ้ยนัวนัว
อ้าว
แก้วตาแดง
น่ากับบนพิจารณา
แดงอ้าวห้าม
หลาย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 
อ้ำ
หน้าว่ามันรออยู่ความไป
เป็นไง
ไปนี่นะ
หวาน
แซ่บเป็นแซ่บ
ว้าพี่น้องแซ่บหลายว่าซั่น
โอ้ มันจะงัว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
มันคุมได้เนาะมัน ตึงว่ามันนั่น
มันมาแซ่บจะได้จังได้พี่น้องมึงในเพียงเอ้ย เอา แซ่บ นี่ก็มาแซ่บคือกันนะพี่น้อง เพื่อนกัน มื้อนี้ มีช็อตเด็ดมาอร่อยเอาแซ่บหมอแซ่บ
ออมเย็นออมเย็น
ออมเอียน
ทำยังไง
คำใหญ่ๆแซ่บแซ่บ โอ
อื้ม
ย
สุดยอดสุดยอด
เยี่ยมเลยพี่น้อง จะได้แซ่บน้ำหมูบ่น้อนี่ข้าถือกล่อง ไม่เซลฟี่ไม่ ขากล้องบ่ได้มาพี่น้อง เดี๋ยวค่อยแซ่บก็ได้เนาะ เหลือหลายอยู่
อะไรอยู่
เออเหลือหลายเหลือเยอะพี่น้อง
อ้าวว่าไปแล้ว
เอาพี่น้องเพิ่นว่า กินพ่มฮ้อนฟ้อนพ่มเมา กินแล้วมาฟังพ่อใหญ่สาเล่าความเก่าความหลัง สมัยเล่าไปอยู่เมืองเกาหลี ไปสู่ชีวิตอยู่ตั้งเก้าปีพี่น้อง เพิ่นสิว่าจังใดได้เงินได้คำมาหน่อยมาหลายส่ำใดก่อนจะได้เงินเขามาเฮ็ดจังใดแน่จังใดไปมีความลำบากมีความสนุกสุขสำบายพี่น้องไปฟังเล่าว่า
ถึงบ้านเขาไม่มีไม่มีคนนำทางบอก
มีเขาไปฝากแล้วคือแล้วน่ะ
มันฝากไปทั่ว
คนฝากงานนี่เขาไม่ได้มาอยู่คุยอะไรเด้อ
พอ พอเขาไปฝากเขานี่ปุ๊บตื่นสองเขาสิเฮ็ดงานมีเกาหลีมารับไป
เขาก็แค่ส่งถึงที่พักแล้วเขาก็จบ
โอ้ยโทรกรรมฝนโอ้ยฟ้าไหลเป็นยางเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็คอยโอ้ย
เอาจังไดจังฮู้ว่านี่จังไดจังฮู้ว่านี่ล่ะนี่ล่ะโรงงาน
จังซี่ไหมเฮ้ยคืนแรกไปไปไปหอดสุวรรณเมื่อเมื่อเมื่อเขานี่บักลูกนี่พามาหอดสุวรรณไปนั่งทางกันบินพร้อมกันเฮามีเฮามีวัดมีขอดที่ขอดว่าลุงเจ้าจะถิ่มกันเด้อเออเออไปนำกันหลายจังได๋ก็พญาอองสั่งพญาอองว่า
อืม อืม
สาเอ้ยเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งน้องเด้อหลามันน่ะไปไปก็ไปนอนอยู่โรงงานทางบุญนาน่ะ
มึงได้เบิ่งบ่ล่ะบัด
กูว่าขอดมึงมานอนติดฝานี่กูสินอนนี่ไอ้บอกว่านอนนี่มันอุ้ยมันคนร้อยพ่อคนแม่นะหมอ
เออ
มึงติดฝารถกูสินอนคันก็นอนติดกับอีขอดตื่นขึ้นยามมื้อเช้าบักนี่ล่ะคุณนาเนี่ยว่าคุณลุงผู้หญิงผมจะไปพูดเด้อก็เขาไปไหมให้ทุกเรื่องเลยเนาะจะไปใส่มาใส่แต่ลุงนี่ผมจะเอาไปฝากลงไอ้นี่อยู่อยู่ไอ้ชิงกันบักบักไอ้น้องมันสวรรค์เนี่ยเอาไปบัดนี้
อืม
เอาไว้หมอหมอเป็นหมูหมอหมูยังดีนะมันได้หยุด
<laughs> นี่คือมิตรยิลูสูทัง
บาดนี้
กินหมองพี่น้อง
ไปก็ไปตอนบ่ายเฮาก็ไปนอนยามมื้อคืนพอยามมื้อเช้ามาก็กินข้าวที่โรงงานเฮาโรงงานไปบ่ทันได้จับนอนเขาสองตัวซ้ำตัวนี้มันมาเนี่ยไปมึงไปเตรียมกระเป๋าไปไปกับนี่เฮาก็บอกว่าไปเลยบัดดีนะคนสุโขทัยมันว่าพี่พี่เอาบัตรไปเอาบัตรได้ให้บัตรไป
เออ
ถ้าบ่มีบัตรตัวนั้นบ่อุ้ยป่านนี้รวยเท่าไหร่แล้ว
กลับบ้านบ่ได้เลย
เอ้ยตายแล้วหมอมึงสิไปเฮ็ดงานฟรีอยู่หั่น
อืมมันต้องมีบัตรวัด
ชีวิตเออเฮาบ่รู้เฮาบ่เคยไปตะวัน
แทนแทนพาสปอร์ต
บ่ได้เฮาพาสปอร์ตเข้าไปเขาปั๊มให้คือไปเที่ยว
อืม
แต่ว่าเฮาบ่ออกมาจังซี่นะ
อืมใส่พาสปอร์ตบ่ได้
เอาบ่บ่บ่ขมมันหวานนี่ดิครับหวานหวานหวานนี่
ต้องใช้ใบนี้นี่ใบกามาแทน
ใบก็บ่มีคือปั๊มแล้วก็แล้วไปเลย
เอาหวานนี่หวานนี่ดิลองชิมเด้อเชื่อข่อย
อืม
ถ้าไปทางมันก็คือเอา
หวานหวาน หวาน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 
แต่ว่าถ้าแกเขาคนเขาเก่งเขาก็เอาสิไปเขาก็ส่งเงินให้เฮาได้จังซี่นะ
อืม
โอ้ชีวิต
ม่วน
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
หมดก็อยู่หั่นทั้งมวลเฮ้ย
อืม
ทุกข์ก็อยู่หั่นม่วนก็อยู่หั่น
ทุกข์อยู่หัน มีก็อยู่หัน
มีก็อยู่หั่น
เออ
อยู่หั่นล่ะแต่ว่าเฮาเกิดมาว่า
คนไม่คนไม่กินเราคนไม่กินในเบียร์หรอ
คือผ่านมาแล้วคือสำเร็จแล้วน่ะ
นี่คือใช้ชีวิตให้คุ้ม
คุ้มแล้วคุ้มอยู่หั่นล่ะ
คุ้มแล้ว เออ
ทุกข์ก็อยู่หั่นจนให้
เก้าปีอยู่เกาหลี
เก้าปี
พี่น้องเราไปอยู่เกาหลีเก้าปี เหตุการณ์จะเป็นจังไดคอยฟังต่อ อี พี สองเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี สุขหูสุขคน สวัสดีครับ